ช่องอลานิจาวัสกี้มี Facebook Fanpage แล้ว สามารถซื้อสินค้าและพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ผมได้ที่อลานิจาวัสกี้แฟนเพจ สวัสดีครับพบกับผมจาวัสกี้และวันนี้จะเป็นการโม้หน้ากล้องนะครับผม อืม <laughs> ประกาศออกมาแล้วนะครับผม นั่นก็คือ ทางจังหวัดเริ่มคลายล็อกแล้วครับผม ว้าว เป็นที่ผมคิดจริงๆด้วย คือทางจังหวัดน่ะเขา ให้เดินทางข้ามอำเภอได้ แต่ว่ายังข้ามจังหวัดไม่ได้ ซึ่ง ก็ดี พรุ่งนี้ ผมก็ จะ เก็บข้าวของ แล้วก็ กลับไปบ้านนะครับผม วันนี้ก็ นอนพักสักคืนหนึ่งก่อน อ่านอนพักกับเพื่อนของผมสักคืนหนึ่งก่อน แล้วก็ค่อยกลับบ้านไปอะนะ เพราะว่า ตอนนี้มันดึกแล้ว สี่ทุ่ม เดินทางค่อนข้างที่จะอันตราย ไปตอนเช้าๆดีกว่า เอาจริงนะคือถ้าจะ ถ้าหากจะเดินทางก็เดินทางได้นะ แต่ว่า เพื่อความปลอดภัยของตัวเองดีกว่า ซึ่ง เรา แบบ กลับบ้านช้าหน่อยสักวันหนึ่งก็ไม่เป็นไรเนาะ อย่างน้อยก็ได้กลับมา พรุ่งนี้ค่อยกลับก็ได้ รักษาตัวเอง อืม รักษาเนื้อรักษาตัวของตัวเองไว้ เพื่อที่จะ ได้แบบว่า แผนที่เราตั้งใจไว้เมื่อวันที่เราได้กลับบ้านเราจะทำอะไร อ่า เราจะได้ทำอย่างสะดวก อืม <laughs> อยากรู้จริงว่าถ้าหากผมทำคลิปนั้นไปนี่ คนจะมาดูเยอะไหมนะ อืม แต่แน่นอนว่าผมไม่บอกหรอกว่าผมทำคลิปอะไร ก็ลุ้นๆกันไปแล้วกันนะว่า มันจะ ปังไหม ถ้าไม่ปังก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร ไม่ปังตอนนี้ก็คงไปปังตอนหลังอะเนาะ เหมือนกับคลิปที่ผมทำไว้ เมื่อปีสองปีก่อนอย่างนี้นะ แบบว่า ตั้งใจทำมาก แต่คนก็ไม่ดูกัน แต่มาดูตอนหลังๆนี่แหละเนี่ย อื้อหือ ถามว่าผมรู้สึกยังไงบ้างก็ รู้สึกนอยนะ <laughs> นอยนิดๆที่แบบว่าไอตอนช่วงทำแรกๆนี่ก็ไม่มีใครดู แต่พอแบบ แบบว่า เรา ตั้งหวังไว้ว่าตอนนั้นน่ะคลิปน่าจะมีคนดูแบบเยอะๆ แต่ปรากฏว่าคนดูไม่เยอะเลยอะ แต่ก็ถือว่ายังดีที่แบบว่า เอ่อ มีคนมาดูในช่วงหลังๆอะนะ กลับกลายเป็นว่าคลิปนั้นน่ะเป็นคลิปที่ มีคนดูเยอะที่สุด อ่าฮะ เยอะที่สุดใน รายการนั้นๆนะ อ่า ก็ถือว่ายังดี แต่ผมคิดคิดดูอยู่นะว่า ช่วงที่กลับบ้านไปนะ ขอให้ไม่มีอะไรเสียหายนะ โดยเฉพาะพวกตุ๊กตาแล้วก็พวกของเล่น แบบของที่มันยังนอนกล่องอยู่เลยนะ เพราะผมยังไม่ทันได้รีวิวมันเลย <laughs> แย่เปล่าเนี่ย เพราะว่า ฝนก็ตกหนักด้วยเนี่ย <laughs> ถ้าฝนมันตกหนักแล้วความชื้นมัน เข้ามาในห้องแล้วทำให้กล่องเปื่อยยุ่ยขึ้นมาแล้วก็โอ้โห ร้องเลยนะเนี่ย เอาเถอะถึงตอนนั้นน่ะ ก็ค่อยว่ากันว่า กล่องมันจะ ปลอดภัยไหม แต่ที่จริงแล้วนะก่อนที่ผมจะมาอยู่ที่นี่นะ ผมก็ปิดหน้าต่างปิดประตูไว้อย่างดีแล้วนะ แล้วก็ ดึงพวกกล่องแล้วก็พวกลัง ที่เป็นของเล่นนะคือ ดึงออกมาจากหน้าต่างแล้วก็ออกมาจากประตู แบบระดับหนึ่งแล้ว แต่ถ้าห่าง มันยังห่างไม่พอก็ช่วยไม่ได้เพราะว่า ห้องผมก็เต็มแน่นเอียดอยู่แล้วแหละที่ตอนนี้ แน่นเอียด ของเล่น ของสะสมที่แบบทั้งของตัวเองแล้วก็ของลูกค้าที่เขาแบบ สั่งไว้แต่ว่ายังจ่ายเงินไม่ครบอะนะ อื้อหือ แม่ จะเป็นยังไงบ้างนะ อยากเห็นแล้วสิ แต่ก็ต้องรอพรุ่งนี้อะนะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาสี่ทุ่ม ก็จะเข้านอนแล้วแหละครับผม ก็เลยทำคลิปออกกล้องอะนะ คือ เอาเข้าจริงไม่เห็นจำเป็นที่จะต้องบอกทุกคลิปเลยนะว่าเป็นช่วง แบบว่ากำลังจะนอนแล้วก็มาทำคลิปอะนะ เพราะว่า ใครที่ดูคลิปโม้หน้ากล้องตลอดเนี่ยก็คงจะรู้แหละว่า เป็นการที่ผมทำคลิปก่อนนอน ก่อนที่ตัวเองจะเข้านอนอยู่แล้วอะนะ เอาเข้าจริงแล้วนะ ถามว่า มันโอเคไหม มันก็โอเคที่อยู่ที่นี่ก็คือ ผมนี่ จะลุกไปทำงาน แบบ สะดวกมากเลยโดยที่ไม่ต้องกลัวว่าจะสาย แต่ว่า ถ้ากลับไปบ้านนี่คือต้องพยายามตื่นเช้าแล้วก็มาทำงานให้ทัน อืม มาให้ทันแปดโมงเช้า ถ้าไม่ทันก็ถือว่าสายอะนะ ก็ไม่โอเคอะ ก็ดีอย่างเสียอย่างอะนะ ถ้าอยู่ต่อก็ เกรงว่าจะ รบกวนเพื่อนของตัวเองนะ แล้ว คือ สิ่งที่ผมคิดก็คือผมใช้ชีวิตแบบตามกิจวัตรประจำวันของผมไม่ได้ อย่างปกตินี่ผมก็จะ ก็จะแบบว่าทำคลิปบ้างอะเนาะตอนช่วงกลางคืน แต่ว่า อยู่ที่นี่ผม ทำคลิปไม่ค่อยสะดวก เพราะว่าเวลาเราจะพากย์คลิปจะอะไรอย่างนี้นะ มันจะแบบ ติดติดขัดขัดๆ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ รถของพวกคนที่ทำงาน ที่ทำงานที่นี่อะนะ แบบว่าเขาขับรถผ่านไปผ่านมาบ้าง แล้วก็พวกเด็กๆอะไรอย่างงี้เนาะ พวกเด็กๆลูกๆหลานๆ ที่แบบว่า เอ่อ มีบ้านพักที่แบบว่าอยู่กันเป็นครอบครัวนะ ก็ มาไม่เป็นนะเนาะ เพราะว่าบ้านพักอยู่แบบติดกันเลยนะ ก็ช่วยไม่ได้ แต่ก็ไม่เป็นไร พรุ่งนี้ก็เดินทางกลับบ้านแล้ว ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากหรอกตอนนี้ ตอนนี้ก็ทำที่ ผมจะต้องทำนั่นก็คือ เข้านอนแล้วพรุ่งนี้ก็เช้า จากนั้นก็ ปฏิบัติภารกิจที่ทำอันดับแรกก็คือทำความสะอาดห้องของตัวเองเลยเนาะ ซึ่งแน่นอนว่าห้องของผมต้องเหม็นอับแน่ๆล่ะ แล้วช่วงหัวค่ำก็ พากย์คลิปนะนะ อืม โอเค งั้นผมเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ผมขอตัด part เพียงเท่านี้แล้วก่อนนะ และถ้าหากเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ และสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับเพื่อนฝูง ราตรีสวัสดิ์นะครับ